สวัสดีครับพบกับแชมป์โตโยต้าโคราช 1988 นะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีปีใหม่เลยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของปี 2566 นะครับวันนี้ก็จะพามาดูคันนี้เตรียมจะส่งมอบเช้านี้เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Fortuner นะครับ Leader G นะครับตัวนี้ที่เรานำมาแปลงโฉมนะครับแปลงหน้าเป็น GR Sport นะครับตกแต่งแบบไหนนะครับพามาดูใกล้ๆกันครับ ก็เหมือนหลายๆคลิปนะครับที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับแต่คันนี้ก็พิเศษนิดนึงนะครับก็จะมีในส่วนของตัวโลโก้แก้วนะครับทำให้ดูพรีเมียมดูหรูหรานะครับจะไม่มีตัวเรดาร์ด้านในนะครับตัวนี้ก็ตกแต่งมาเป็นพิเศษเฉยๆนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะครับ GR Sport เลยนะครับตัวนี้กระจังหน้าเดิมของเขานะครับก็จะเหมือนในส่วนของตัว Legender นะครับตัวนี้เราจะเปลี่ยนกระจังหน้าทั้งชิ้นเลยนะครับใส่มาเป็นตัว GR Sport ซึ่งเอกลักษณ์ของเขาก็จะเป็นตัวเบ้าไฟตัดหมอกนะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับมีเขี้ยวไฟตัดหมอกชายล่างตัวนี้ก็จะทำเป็นสีดำดำเงานะครับก็จะดูดุดันนะครับเสียดายไฟหน้านิดเดียวนะครับก็ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนมาเป็นตัว Daytime ก้างปลานะครับตัวนั้นก็จะดูเป็น GR Sport มากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของลูกค้านะครับชอบเป็นไฟเดิมแบบนี้นะครับก็ดูมีเสน่ห์เหมือนกันนะครับมาดูด้านข้างของเขาตัวนี้ก็จะเปลี่ยนล้อแม็กมาให้นะครับเป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับลายเดียวกับ Legender นะครับเพราะปกติตัวล้อแม็กของเขานะครับจะเป็นขอบ 18 นะครับผมแล้วก็แก้มยางจะมีขนาดที่ อ้วนกว่านี้นะครับแต่ว่าให้ดูเต็มซุ้มมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มั่นใจในการเข้าโค้งเนี่ยลูกค้าก็เลือกเป็นขอบ 20 ก็ได้นะครับมีทั้งแบบ GR Sport นะครับหรือว่า Legender นะครับ ส่วนคันนี้นะครับก็ตกแต่งนะครับทำสีหลังคานะครับหลังคาเดิมของเขาจะเป็นสีขาวมุกสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับลูกค้าท่านนี้ก็ทำเป็นแรปสติกเกอร์มานะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจเป็นพ่นดำเงาอย่างนี้เราก็มีบริการให้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นแรปสติกเกอร์ก็ดูสวยหรูนะ ดูดำเงานะครับรับประกันให้ด้วยนะครับกระจกมองข้างก็เป็นสีดำเงานะครับจากเดิมที่เป็นสีโครเมียมนะครับตอนนี้ทีมงานกำลังตกแต่งเรื่องของแต่งนะครับเตรียมส่งมอบตัวนี้ก็เพิ่งติดเมื่อกี้เลยนะครับเป็นเบ้ามือเปิดประตูนะครับเป็นสีโครเมียมสีเดียวกับมือเปิดนะครับก็ดูพรีเมียมดูหรูหราบันไดข้างของเราตัวนี้ก็มาเป็นดำด้านแล้วนะครับไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูความพิเศษของคันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของประตูท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับที่สามารถจะเตะ นะครับแล้วก็เปิดได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ตกแต่งมาเป็นพิเศษนะครับ ในรุ่นตัว G นะครับจะไม่มีประตูท้ายไฟฟ้า แต่เราสามารถที่จะติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ ป้องกันการหนีบให้ลูกค้าได้ด้วยนะครับ ก็จะ save ความปลอดภัยนะครับ ได้มาตรฐานจริงๆนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ใครที่สนใจก็ตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้ท้ายของเราก็จะแปลงมาเป็นแบบ GR Sport เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะแปลงหน้าแปลงท้ายมานะครับ ท้ายของเราก็จะดูทำสีเขี้ยวดำเงานะครับ มีเขี้ยวชายด้านล่างนะครับ อีก 4 เขี้ยวเป็นเอกลักษณ์ของ GR Sport และคันนี้ก็โดดเด่นครับเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ มีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้นะครับ 4 จุดนะครับ ก็มั่นใจในการถอยมากยิ่งขึ้นนะครับ คาดเอวตัวนี้ก็มาเป็นดำเงาเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มเติมครับ หลักๆ แล้วก็จะมี ตกแต่งประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรารีบไปส่งมอบกันนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศส่งมอบท้ายคลิปนะครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยครับ มีโอกาสก็ติดต่อหาแชมป์ได้ครับ ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับ YouTube Channel หรือว่า add ไลน์มาคุยกันก็ได้ปรึกษาปัญหาได้ครับผม มีโอกาสพบกันคลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ